เรื่องนี้ไปดูสาวน้อยกับของรักของหวงที่จำใจจาก
สวัสดีครับ ผมนายธีระลักชัยนะครับ อยู่จังหวัดพัทลุงน้องมาตัดผมที่ร้านนะครับ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดง อ้าวหนูมาทำอะไรอ่ะ อ๋อมาตัดผมค่ะ อ้าวตัดผมก็ปกตินี่ก็ตัดเลย
เอาเดี๋ยวมันก็ เอาเดี๋ยวมันก็
เฮ้ย เฮ้ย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 
พอแล้ว
ไม่เอา
ผ่ากลางหัวเลยเฮ้ย
หมด
เฮ้ยนั่นมันทรงขุนช้างแล้วเป็นผู้หญิงนะมาผ่าอย่างนี้มันไม่ได้ ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะหนูชอบ
เอาเดี๋ยวมันก็
ดู
พอแล้ว
ยิ้มครับ
ไม่เอาเอาให้หมด
เฮ้ย เฮ้ยเป็นขุนช้างหมดแล้วเอาหมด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 กัน
โอ้อยู่โลกดี
โอ้โหยิ้มชอบใจต่างหากมันอะไรเนี่ยก็หนูไปยืดผมมาแล้วมันก็เสียแก้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็แก้ไม่ได้เสียตั้งแต่โคนยันปลายเลยค่ะช่างก็บอกว่าทางแก้มีทางเดียวนะคะคือโกนมันทิ้งไปซะเลยหนูก็เอาเลยล่ะค่ะแก้ปัญหานะมันต้องแก้กันที่ต้นตอโกนทิ้งมันให้หมดเลยงอกใหม่ออกมาจะได้สวยๆของเก่าที่มันแก้ไม่ได้นะก็เอามันทิ้งไปให้หมดโอ้โห หนูใจหนูมันได้จริงๆอ่ะแน่นอนของเสียมันต้องทิ้งจะเก็บไว้ทำไมล่ะคะ
โอ้อยู่โลกดี
ผู้หญิงบางคนนะตัดผมสั้นนี่น้ำตาร่วงเป็นเปาะๆอย่างนี้เลยนะหนูไม่มีค่ะยิ้มแฉ่งเบิกบาน
เดี๋ยวไว้ลงไปเลย
โอ้โหโอ้โหเฮ้ยหมดแล้วหมดหัวแล้ว
ลงไปบ้านยางลอยไป
โอ้ยน้องสุดยอดมากหมดเกลี้ยงเลยดูฮะโอ้ยหมดแล้วโอ้ยเกลี้ยงเลย แหมแต่พอโกนผมแล้วหนูนี่สวยขึ้นกว่าเดิมเลยนะเนี่ยจริงหรือเปล่าคะจริงๆเอาเทียบกันเลยก่อนตัดกับหลังตัดมา เนี่ยก่อนตัด
ไทยน่ารักกว่าเด็กไหนเอาเด็กไทยน่ารักกว่าเด็กไหน
เป็นไง เนี่ยหลังตัด ว้าวสวยเลยแต่คงไม่มีผู้หญิงคนไหนกล้าทำอย่างน้องหรอกครับเนี่ยแหมก็ใจเขาไม่เท่าหนูนี่คะหนูใจถึงค่ะ
อยู่ที่ใจ ใจมันได้ อยู่หรือตายไม่ขนา อยู่ที่ใจ ใจนิ่งกว่า ใจ มันบ้า กล้าเกิน
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
น้องมายืดผมผมก็เลยขาดน้องก็โกนหัวล้านก็เป็นโล้นหัวล้าน
เป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดอะไรเสียก็ตัดทิ้งถ้าผมเสียก็ตัดผมทิ้ง แต่ถ้าหัวเสีย ใช้วิธีนี้ไม่ได้นะ ไม่มีที่ให้ผมขึ้นเลยนะจะบอกให้
ขอขอบคุณคุณธีระรักชัยจังหวัดพัทลุง เรื่องโกนหัวแก้ผมเสีย